พี่น้อง มาเบิ่งมัน งามๆ นะ เขาปลูกห่างๆ แล้วมันงามไว ฝนเล็ง แต่เป็นโรคใบด่าง เขาว่าถ้ามันเป็นโรคใบด่างตั้งแต่เริ่มน้อยๆ มันหัวบ่ค่อยลงหัว เป็นใบด่างหลายๆ แปลง เป็นแล้วมันเป็นเชื่อมต่อกันต่อกัน มันเป็นเพลี้ย เพลี้ยเป็นพาหะนำ ไปดูดกินต้นนั่นแล้วก็ติดต้นนั่นไป ต้นนั่นไป ต้นนั่นไปเรื่อยๆ ปลูกห่างๆ งามดีอยู่ แต่เขาปลูกห่างโพด แต่ก็หัวใหญ่ไวแบบ ปลูกห่างๆ ก็หัวใหญ่ไว เบิ่งหัวมันดู มันหัวใหญ่ส่ำใด หัวส่ำนิ้วมือนี่ แต่หัวดกดีอยู่ หัวแต่ส่ำนิ้วมือ มัน 3 เดือนแล้วเนี่ย ได้ 3 เดือนแล้วเนี่ย มันท่วมหัวแล้ว 3 เดือน 3 เดือนเต็ม แต่หมู่เป็นใบด่างนี่ก็สิแย่อยู่ มันบ่ลงหัว บ่ค่อยลงหัว เขาว่ามันเป็นโรคใบด่างนะ เป็นหลายเด้อแปลงนี่ก็ได้ นี่ เป็นรอบเลยนี่ ปีหน้าถ้าใส่มันอีกเนี่ย แฮ่งสิเป็นหนัก เพราะมันได้ระบาดแล้วมันสิระบาดไปเรื่อย งามดีอยู่มัน แต่มันแฮ่งห่างโพด เขาก็หวังว่าสิมันให้หัวมันหัวใหญ่ไวๆ ล่ะ บ่ให้มันขึ้นต้น เขาเลยเสียบห่าง ถ่ายไปเบิ่งรอบหนึ่งแล้ว ตอนฝนตกใหม่ๆ เร่ง ตอนมันได้ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ 2 เดือนเนี่ย อันนี้มัน 3 เดือนเต็มไปแล้วเนี่ย แต่ก็ยาวไว งามไวอยู่ เพราะว่าฝนมันตกตลอด เดี๋ยวถ้ามันหัวใหญ่ๆ แล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกช่วงหนึ่งพี่น้อง